สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการเล่น อินโทร เพลง ลมหายใจแห่งความคิดถึงนะครับคราวที่แล้วผมเล่นในท่อนร้องไว้ แล้วก็มีคนขอว่าให้สอนท่อน อินโทร ด้วยเดี๋ยวผมจะเล่น speed ปกติให้ฟังครับเล่นในคีย์ E minor นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับก็คือเฟสที่เริ่มจากเฟสที่สามสายหนึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นคอร์ด A minor ผมจะเล่นสายห้ากับสายสองพร้อมกัน แล้วก็เกาเรียงสาย แล้วก็ hammer on สายสอง แล้วก็คอร์ด D นะครับสายแล้วก็เล่น นะครับสายหนึ่งแล้วก็ปล่อย สายสามนะครับแล้วก็คอร์ด G hammer on สายสองนะ แล้วก็คอร์ด C จับ A minor ครับ เกาเรียงสายนะครับ นะครับอันนี้ผมดึงสาย ห้ากับสายสามพร้อมกันแล้วก็เกาสายสี่ นะครับ นะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็เฟสที่สี่ครับจับหน้าอย่างนี้นะครับสามสายสี่สายครับแล้วก็เล่นสายสี่กับสายสองพร้อมกัน แล้วก็เล่นโน้ตเดี่ยวนะครับที่สายสองเฟสที่ห้า สี่ก่อนนะ นะครับแล้วก็ ลากลากนิ้วนี้นะครับ ที่เฟสเจ็ดไปแปดแล้วก็ เอานิ้วชี้กลับมาเล่นที่เฟสที่เจ็ดจับคอร์ด E minor บริเวณนี้ครับพร้อมกับเล่นเบส สาย หกกับสายหนึ่ง แล้วก็เกาสายที่เหลือ แล้วก็ ปล่อยเป็นสายเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกครับค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีการเล่น hammer on pull off ใส่โน้ตเข้าไปแล้วก็มีการเล่นคอร์ดที่ค่อนข้างยากนะครับ ต้องฝึกการวางนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเนื่องช้าๆให้ดูอีกรอบครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับเล่นจากช้าๆจนเล่นได้คล่องวางนิ้วได้ดีแล้วก็ค่อยเล่น speed เป็น speed ปกติมีตรงไหนสงสัยก็สอบถามมาครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ